เดินผ่านมาเก็บแอปเปิลวันนี้ แม่ ตัวอะไร ก็คงจะมีคนเสียชีวิตนะคะ แม่วันจันทร์สีเหลืองพอดีด้วย ประจวบเหมาะพอดีพอดี ก็ถ่าย วิดีโอมาให้ดูก็ไม่รู้หมายถึงอะไรแต่มันก็ คิดเอาเองแล้วกันค่ะ นะคะ คนเรา ลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะว่า ตามรอยพระพุทธเจ้า หน่อยเคยเห็นคนที่ หน้าตา คล้ายพระพุทธเจ้าเหมือนกับพิมพ์เดียวกัน คือเหมือนกับโคลนนิ่งกันมา ไม่ว่าหน้าตาผมผิวพรรณถ้าใคร ไปทำข่าวหรือว่าไปหาตัวมาออกข่าวว่า รูปร่างหน้าตาเหมือนกับพระพุทธเจ้าราวกับคนคนเดียวกันเนี่ย ดังแน่นอนค่ะเขาหน่อยเจอที่สกอตแลนด์ เจอครั้งเดียวค่ะ ก็อายุไม่ถึงน่าจะยังไม่ถึง30ปี ก็ยังวัยรุ่นอยู่ค่ะ เขาบอกเคยไปเที่ยว เมืองไทยด้วย ก็ชอบคนไทยอ่ะพูดง่ายๆแต่ก็มาเจอรุ่นหน่อยแล้วหน่อย <laughs> เขารุ่นลูกแล้วก็หน่อยก็คุยเฉยๆก็ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นแต่เห็นแล้วก็นึกถึงว่าถ้าใครอยากทำข่าวหรือว่าหาคนที่หน้าตาใกล้เคียงกับพระพุทธเจ้าก็ไปสืบหาไปดูได้ที่ สกอตแลนด์กลาสโกว์นะคะ ค่ะ แล้วมีเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่หน่อยยังไม่ได้คุยว่าทำไมคนรวยถึงคดโกง คือหนึ่ง เขาคดโกงได้เขาไป ทำโคลนนิ่ง ทำสเปิร์ม ไปจ้างหมอเก่งๆเก็บรักษาสเปิร์ม DNA เขาก็มาเกิดใหม่ หรือโคลนนิ่งอะไรเงี้ยได้ เราก็ไม่มีอะไรอยากจะพูดแล้วพูดมาเยอะแล้วหน่อยก็เบื่อหน่าย แต่ถ้าหน่อยพูดหรือทำอะไร ถ้าหน่อยคิดว่า หน่อยไม่ดีหรือเป็นคนขวางโลกนี้หน่อยก็พร้อมจะจากไปนะครอบครัวหน่อยก็พร้อมจะจากไป เพราะว่าไม่อยากอยู่สร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่อยากขวางโลกใคร ถ้าหน่อยไม่ได้ทำความดีอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้ หน่อยก็ไม่ได้อยากจะอยู่ทำความลำบากใจให้ใคร ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ พูดมาเยอะแล้ว เบื่อหน่ายเกินทนแล้วค่ะ ไม่อยากแล้วหน่อยก็ไม่อยากอยู่โลกสภาพอย่างนี้หรอกค่ะโดนกลั่นแกล้งแต่ว่ายังไงคือก่อนจะไปหน่อยมาทวงหนี้เวรกรรมนะคะ คือใครที่เอาบุญเอาบารมีอะไรของหน่อยไปใช้หรือเป็นหนี้เวรกรรมหน่อยมาตามทวงคืนให้จบกันในชาตินี้แน่นอนค่ะแล้วหน่อยก็พร้อมที่จะจากไป ไม่ได้อยากมาอยู่ครองโลกอะไรนี่ของโลกอะไรนี้ทั้งนั้นแหละค่ะ หน่อยเป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ มาเก็บต้น เก็บแอปเปิลเหมือนเดิม เนี่ยแอปเปิลค่ะ ต้นแอปเปิล สรุปแล้ว หวานค่ะ เห็นลูกเล็กๆงี้หวานมาก คือหน่อยเป็นคนชอบทำบุญชอบเอาแอปเปิลไปโปรยตามทางให้กับ สรรพสัตว์ต่างๆกิน ให้กระรอกให้อะไรกินวันนี้น่ะก็ มาเก็บมั่งค่ะ ก็มีทั้งการให้และการรับนะคะ หน่อยก็ เป็นคนที่แปลกชอบทำบุญด้วยแอปเปิลเยอะมากค่ะก็ไม่รู้มีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าก็ ลูกนี้ก็แดงๆแต่มันอยู่สูงหน่อย เอื้อมไม่ถึงก็ต้องเอาไม้ มาหนีบเอา ค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะถ้าใครอยากดังก็เป็นนักข่าว ไปตามสืบหารอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้าแต่คงไม่ใช่ที่ในไทยหรอกค่ะ ที่ กลาสโกว์ สกอตแลนด์กลาสโกว์ค่ะไปตามหาได้เลยค่ะ เป็นคนธรรมดานี่แหละค่ะไม่ได้มีเชื้อเจ้าเป็นคนธรรมดา ไม่ได้มีเชื้อเจ้าอะไรก็เผื่อมีอะไรดีๆมาออกข่าวก็จะได้ดัง เดี๋ยวก็บอกได้แค่นี้ละค่ะ แค่นี้นะคะบายค่ะขอบคุณค่ะ